สวัสดีค่ะ ทุกคนคะวันนี้จะตำถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ เมื่อกี้นะคะ เพิ่งไปตลาดมานะคะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่มีแต่มีแต่ลูกงามๆนะคะ นี่ ยาวกว่าแขนเราอีก คุณผู้ชม อุ้ยลูกฝักยาวเลยพวกเรา ยาวกว่าคัก งามมากเลยค่ะ ทุกคน ค่ะ อันนี้โลละสิบห้าดอลเนาะที่ไปซื้อมานะคะ ค่ะเราก็จะมาตำนะคะ ทุกคนก็มีมะเขือนะคะ มะเขือเชอรี่นะคะ มะเขือเทศนะคะ มีพริกนะคะ มีมะนาว ปลาร้าชูรส น้ำปลานะคะ ทุกคนค่ะเตรียมมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตำพริกนะคะ ทุกคน ตำพริก ค่ะตำพริกเสร็จแล้วนะคะ เอาถั่วลงตำค่ะทุกคน ยก up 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 นิดนึงโอเค ทุกคนคะเราก็จะหักใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นคนเอเชียนะคะ ที่เขาปลูกนะคะ มันจะออกช่วงฤดูร้อนค่ะ ฤดูหนาวไม่มีเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องหักป้าทำเอง เอาหัวออกนิดนึงเนาะ ยกขึ้นอีกสักหน่อยนึงโอเค thank you ทุกคนคะเอาไว้หนึ่งลูกไว้กิน คือไม่ได้ซื้อบ่อยๆค่ะทุกคน ถ้าถั่วสั้นเนี้ยมันจะถูกกว่าค่ะ ก็เลยถั่วฝักยาวเนี่ยไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะคะ ตำให้บุก่อนค่อยปรุงค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ถั่วเราก็บุ บุแล้วนะคะ พอประมาณแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปรุงค่ะ ปรุงค่ะ ใส่มะนาวลงไป สองชิ้นก็พอเนาะ มะเขือเทศค่ะ
The Green Party frequently attends protests calling for the end of fighting in Gaza, where tens of thousands of civilians have been killed during Israel's offensive against Hamas. But the controversial term used by M P Chloe Swarbrick at the rally in November sparked criticism.
โอเค ค่ะ นะคะทุกคน เอาชูรสค่ะทุกคน ชูรส
Refers to the area between the Jordan River and Mediterranean Sea,
ใส่น้ำปลาร้าค่ะ
used to be known as Palestine, but which today includes the State of Israel. For Palestinians, it's a chant calling for
ประมาณสองช้อนครึ่งนะคะ
Jewish
ใส่น้ำปลาสักครึ่งครึ่งช้อน
interpret the chant as hateful, calling for the genocide of Jews who now live here.
โอเค
Yes, she says she's guided by Palestinian and Jewish
ตรงค่ะ รีบตรง
Palestinians. The M P confirmed to Q N A she's a commissioning the Human Rights Commission.
โอเคเราจะชิมนะคะทุกคน
Swarbrick's own electorate,
ขออนุญาตชิมนะคะ ใช้มือนี่แหละ
the phrase with her in twenty twenty-one.
คนครับเราใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
Yes, along those lines, that would have been used.
โอเค
Right. The Green Party has previously pushed for more laws on hate speech. Swarbrick has
เดี๋ยวจะเทแล้วนะ
Somehow, Swarbrick is running to be Green Party co-leader after Jane Shaw steps down. The scrutiny on her is only set to intensify.
คนคะ อึ๊บ
Kate Williams, One News.
ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ มาค่ะ มาทานตำถั่วด้วยกันค่ะ นี่ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้เลย แซ่บๆนะคะตำถั่วฝักยาวค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย